สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ เอาใส่ใจอีกเรื่องหนึ่งชวนขนลุกจังสันก็แล้วกันนั่นนะคะ พี่น้องค่ะ สืบเนื่องมาจากคนเด่นคนดังคนขยันจังซี่ก็แล้วกัน รางวัลคนขยันคือน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีๆ เราก็เอามานำมาเสนอมาเล่าสู่ฟังในขณะที่วันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องฮักแพงกับขับรถป้ายแดงที่ออกเมื่อวานนั่นน่ะนะคะ มีการกระพือหึมว่าป้ายแดงพาโชคนั่นแหละค่ะ ในกรณีของน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะ และวันนี้ก็มีการไปประชุมมินิประชุมอย่างที่ว่า พอหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วก็จะมีการพูดคุยอย่างที่ว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ และแล้ววันนี้ก็มีเฮียหน่อยกับซ้อนุช เพิ่นมีการไปเจิมรถให้ลูกหลานน่ะนะคะพี่น้องค่ะ มันชวนขนลุก ไม่ว่าจะเป็นขนลุกในกรณีที่เฮียหน่อยพูด ขนลุกในขณะที่ซ้อนุชเองกับเฮียหน่อยสองคนไปเจิมรถให้น้องฮักแพงพร้อมกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ในสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็ตื่นเต้นด้วย แล้วก็เรียกน้ำตาได้นะพี่น้องนะ เพราะความปลาบปลื้มใจนะพี่น้องเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ชีวิตก็ว่าได้นั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ ในแวดวงนี้ ในคำว่าน้องฮักแพงมาอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ถือว่าเป็นอยู่ในคะแนนนิยมดีซะด้วยสิช่วงนี้นั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ และแล้วก็มีการไปเจิมรถโดยที่ทั้งสองท่านนั้นนะก็คือซ้อนุชกับเฮียหน่อย เป็นผู้ที่ถ้าเพิ่นได้ไปยืนไปเว้าไปหนู่นไปนี่กับไผ มันก็จะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเนาะพี่น้อง อันนี้มันปฏิเสธบ่ได้อีหลี แต่ในการที่เข้าไปซ้อนุชเพิ่นก็เอาเงินไปปูปกตินั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเงินไปปูก็คือรถน้องขวัญเงินของน้องฮักแพงตั้งชื่อให้เมื่อวาน น้องขวัญเงินรถนี่นั่นนะคะ ป้ายแดงนี่นั่นนะคะพี่น้องขา ว่าเป็นรถรุ่นไหนอะไรอย่างไร เอาวันนี้มาเล่าสู่ฟังแล้วนั่นนะคะ เพราะว่าเฮียหน่อยแกมีการถาม เราก็ได้ยินตามนั้นว่ารถรุ่นนี้เป็นรถของอะไร ราคาเท่าไหร่นั่นนะ เพิ่นเขาไปเจิมแล้วก็เอาเงินปูของซ้อนุชก็เฮียหน่อยเอาเงินปูหน้ารถ โอ้ย ขนคิงลุก แล้วก็พอเฮียหน่อยลงมา เฮียหน่อยก็เลยบอกว่า โอ้ย ออกรถซื้อรถเจิมรถมานี่ก็เยอะแยะมากมายเลย แต่รถคันนี้ไม่รู้สิ เป็นยังไงไม่รู้ แกก็ลูบแขนแกน่ะนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ขนลุกของจริงของแท้ แล้วก็มันเป็นความที่ภาคภูมิใจนำน้องฮักแพงนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ที่ว่าตามจริงเนาะ ในการที่มาเยือนอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาแจ้งเกิด แล้วก็ได้เกิดจริง แล้วก็หลายคนที่มีกระแสโน่นนี่นั่นมาแล้ว แล้วก็คือเขาเรียกอะไร ภาพเหนือคำบรรยาย น้องฮักแพงก็ออกรถป้ายแดงมา เฮียหน่อยก็ถือว่าพูดจนขนลุกนั่นแหละค่ะ มาเจิมตั้งเยอะแยะ มีคนออกรถมาเยอะแยะ มีเจิมแบบนี้เยอะแยะมากมาย แต่มันก็เหมือนกับว่าธรรมดาความหมายเรา แต่ว่าทำไมมาเจิมรถคันนี้ทำไมเหมือนกับขนลุกจัง ดีใจนำ แล้วก็มีการชื่นชอบชื่นชม ซ้อนุชเองก็เหมือนกัน ชื่นชอบชื่นชมกับอีหล่า คันที่ว่าตามจริงเนาะ อีหล่าคนน้อยนี่ล่ะ คันสิว่าตามจริงแล้วพี่น้องนะ นั่นก็เท่ากับว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาสิแล้วกันนะพี่น้องคะ แต่รถค่ะพี่น้องคะ อันนี้บอกสู่ฟัง รถนี่เป็นรถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นั่นน่ะนะคะ ที่เฮียหน่อย อันนี้ได้ยินจากปากเฮียหน่อยที่เพิ่นเป็นการสอบถาม หลังจากที่เพิ่นเจิมแล้ว เพิ่นก็เดินดูรอบๆ รถ แล้วเพิ่นก็ถามว่ารถรุ่นไหนอะไรยังไง รุ่นนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ราคาเท่าไหร่ด้วยเนี่ยนะคะ แม่ไปเช็คมาแล้ว รุ่นนี้ก็คือรุ่น Veloz เพิ่นว่าเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นโตโยต้าเจ็ดที่นั่งนี่แหละ เป็นรุ่น Veloz ถือว่าเป็นรถปี 2524 มาถึง 525 เป็นรถรุ่นนี้ค่ะพี่น้อง ในการที่เราไป รถป้ายแดงรุ่นพรีเมียมนี่นะพี่น้องคะ ของน้องฮักแพงน่าจะเป็นพรีเมียมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มีการส่งซิกมาในขณะที่เฮียหน่อยถาม ว่าเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียม ถ้าพรีเมียมนี่มันอยู่ที่ราคา 800,000 เกือบ 900,000 870,000 ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียม ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็เป็นการ 790,000 ต่ำกว่า 800,000 นิดนึง ถ้าเป็นรุ่นที่ธรรมดารุ่น S เนี่ยที่เขาว่านั่นนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมของ Veloz นี่นะพี่น้อง ราคาอยู่ที่ 870,000 880,000 ต่ำกว่า 900,000 นิดนึง หรือถ้ามีการออปชั่น ฟูลออปชั่นอะไรยังไงก็คือ 900,000 กว่าหน่อยๆ ประมาณนี้ รถราคานี้นั่นน่ะนะคะ เมื่อวานมาดามหน่อยมีการขึ้นไลฟ์สด แล้วก็ผู้คนถามมาดามหน่อยมีติดค้างไว้ว่าเดี๋ยวจะไปเช็คให้ดูว่าต้องดูว่ามันเป็นรุ่นไหนอะไรอย่างไร ก็ตอนนี้ก็ไปเช็คมาแล้วก็มาเล่าสู่ฟังแล้วนั่นนะคะพี่น้องขา รถโตโยต้าของน้องฮักแพงเป็นรุ่น Veloz แล้วก็เป็นปี 24 มา 25 นี่แหละค่ะพี่น้อง ราคาอยู่ที่ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าของน้องฮักแพงออกนั้นรุ่น S หรือรุ่นพรีเมียม ถ้ารุ่น S นี่ก็คือ 790,000 ถ้ารุ่นก็ต่างกัน 100,000 100,000 สิแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องคะ ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะ ก็อันนี้มาคำตอบชวนขนลุก ชวนพี่น้องขนลุกอีหลีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขออวยพรให้ขับรถปลอดภัยปังๆ รถขวัญเงินอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ขวัญเงินขวัญทอง ขวัญมาทุกอย่างเพื่อที่จะให้ปลอดภัยแล้วก็ร่ำรวยเด้อ จากมาดามหน่อยนี่แหละสวีเดนนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ โอเคเนาะ เอาที่ติดค้างไว้เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังแล้ว โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ